สิเอาเรือขึ้น ป้า เบิ่งทุกคน เบิ่ง เป็นครั้งแรกที่น้องขวัญได้มา ก็คือภูมิใจเนาะ และก็ดีใจที่ได้มา และก็ขอบมกขอบใจที่เจ้านายเพิ่นพามาเที่ยวเนาะ มาเปิดหูเปิดตาเบิ่งทุกคน น้ำมันขึ้น ป้า นู่น อู้ ยืนสวยๆ นะ โอเค สบายดี สบายดีพี่ๆ FC ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะ แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือน้องขวัญอยู่ที่หาดนางรำนะคะ ตอนนี้อยู่เวลาประมาณ 5 โมงนะคะทุกคน น้องขวัญจะมาให้ดูบรรยากาศนะคะ สวยมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็คือ 5 โมงเกือบ 6 โมงนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้คือน้ำมันลดแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็คือน้ำขึ้น น้ำขึ้นเต็มฝั่งเลย ตรงนี้ก็เต็มหมดเลย ตอนนี้ก็คือน้ำมันลงเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยก็สิประมาณนี้เนาะ อู้ บรรยากาศนี่คือแบบสุดยอดแฮงทุกคน คือแบบอยากให้พ่อแม่มาเห็นแบบนี้เนาะ คือสิมีความสุขดีหั้นนะ เบิ่งเขาเจ้าขี่เฮือกัน ป๊าด นี่ บรรยากาศช่วงแลงๆ สุดยอด บอกเลยว่าบ่มีไผเบื่อมา พอได้มาหลิ้นมาเที่ยวก็บ่มีไผเบื่อเนาะ เพราะว่าประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าบรรยากาศแบบนี้มันมีแต่อยู่ประเทศไทยส่ำนั้นเนาะทุกคน มีแต่อยู่ประเทศไทยเท่านั้นเนาะ นี่ก็คือน้ำมันลดแล้วเนาะทุกคน น้องขวัญมาแต่เช้าๆ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เมือเนาะ ยังบ่ทันได้กลับเด้อ ยังอยู่ทะเล เบิ่งเขาเจ้าสิเอาเรือขึ้น ป้า เบิ่งทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศตอนแลงๆ อยู่ข้างบนก็สิประมาณนี้เนาะ น้องขวัญก็มาเที่ยวเนาะ มีโอกาสได้มาเที่ยว ได้มาเบิ่งบรรยากาศงามๆ แบบซี้เนาะ โอ้ย เห็นแบบซี้แล้วก็อยากเห็น อยากให้พ่อแม่ หรือว่า ພີ່ໆ FC คนใดอยากມາກະມາໄດ້ເດີ້ຈ້າ ຄືມັນສະດວກສະບາຍ. ໃຜຢາກມາກະມາໄດ້ ສະດວກສະບາຍ ກະຄືມີລົດຕູ້ເຊົ່າເນາະ ໃຫ້ມາ ຫຼືວ່າໃຜຮູ້ຈັກທາງກະຄືວ່າມາໄດ້ເນາະ. ບອກເລີຍວ່າບັນຍາກາດນີ້ດີແຮງ. ຕອນນີ້ກະຄົນກະກຳລັງກັບເນາະ ກຳລັງກັບກັນ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ ພາບບັນຍາກາດ ເຂົາເຈົ້າກະຂຽນນັ້ນຂຽນນີ້ໃສ່ເນາະ. ນ້ຳມັນລົງແລ້ວ ມື້ເຊົ້ານີ້ນ້ຳມັນຂຶ້ນແຮງທຸກຄົນ. ຊິເຫັນບໍ່ ອັນແດງໆນັ້ນນະ ນ້ອງຂວັນບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຄືອີ່ຫຍັງເນາະ. ຜູ້ໃດຮູ້ກໍບອກນ້ອງຂວັນແດ່ເດີ້. ໂອ້ ພູເຂົາເຕັມເລີຍທຸກຄົນ ເບິ່ງ. ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ນ້ອງຂວັນໄດ້ມາ ກະຄືພູມໃຈເນາະ ແລະກະດີໃຈທີ່ໄດ້ມາ ແລະກະຂອບມົກຂອບໃຈທີ່ເຈົ້ານາຍເພິ່ນພາມາທ່ຽວເນາະ ມາເປີດຫູເປີດຕາເບິ່ງທຸກຄົນ. ນ້ຳມັນຂຶ້ນ ປ້າ ນູ້ນ ໂອ້ ຂຶ້ນ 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 ນ້ຳມາແຮງ. ປ້າ ແຕ່ທຸກຄົນ ງາມອີ່ຫຼີ ສວຍງາມ ງາມແຮງ. ປ້າ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃສງາມຫຍັງຂະໜາດນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ມັນໄຫຼຄ່ອຍມານະ. ປ້າ ແຕ່ຊ່ວງນີ້ກຳລັງຕາເວັນຕົກເນາະ ຕາເວັນກຳລັງຕົກ ສວຍງາມແຮງ ສຸດຍອດ. ນີ້ ພາບບັນຍາກາດ ປ້າ ສະພານນັ້ນກະນ້ອງຂວັນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຄືສະພານອີ່ຫຍັງເນາະ. ຖ້າພີ່ໆ FC ຄົນໃດຮູ້ ຫຼືວ່າເຄີຍໄປ ເຄີຍໄດ້ຂ້າມເນາະ ກະຄອມເມັນບອກນ້ອງຂວັນໄດ້ເດີ້ວ່າມັນຄືສະພານອີ່ຫຍັງເນາະ. ນ້ອງຂວັນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຄືສະພານອີ່ຫຍັງ. ນີ້ກໍຄືຢູ່ຫາດນາງລຳເດີ້ ຜູ້ໃດ FC ຄົນໃດຢາກມາກໍມາໄດ້ເນາະ. ກໍຄືສວຍງາມ ພາບບັນຍາກາດຄືສວຍງາມແຮງ ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ ທີ່ໃຜເຄີຍໄປເຄີຍມາກະ FC ຄົນໃດເຄີຍໄປເຄີຍມາກະບອກໄດ້ເນາະວ່າຢູ່ໝ່ອງໃດມັນງາມເນາະ. ເພາະວ່ານ້ອງຂວັນນະກໍບໍ່ເຄີຍຊິໄດ້ມາອີ່ຫຍັງແບບນີ້ເນາະ. ພໍໄດ້ມາແລ້ວກໍແບບວ່າ ຮູ້ສຶກວ່າຕື້ນຕັນໃຈ ແລ້ວກໍດີໃຈເນາະ ທີ່ໄດ້ມາເຫັນກັບຕາຫັ້ນນະ. ຊິໄດ້ມາເຫັນກັບຕາແບບນີ້ກໍຄືງາມຫຼາຍເນາະ. ວ້າ ປະເທດໄທສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ຄົນໄທນີ້ເຮັດໄດ້ຂະໜາດນີ້ທຸກຄົນ. ປ້າ ນ້ຳມັນຂຶ້ນ ຈົນຮອດພຸ້ນໄດ໋ມື້ເຊົ້ານີ້ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນລົງເນາະ ມັນລົງກໍເລີຍແບບວ່າບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ. ດຽວນ້ອງຂວັນຊິໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດ. ให้พี่ถ่ายให้ไหม ให้พี่ถ่ายให้ไหม สองคนพี่น้อง <laughs> ลองเขียนสิ ลองเขียนตัวหนังสือดิ เขียนได้ไหมเนี่ย
ไม่มีไม้
ฮะ เอามือเขียนนะ เอามือเขียน เขียนชื่อตัวเองน่ะ เขียนได้ไหม นี่มาเขียนตรงนี้ ตรงนี้ เป็นตรงที่ไม่มีน้ำ เขียนตรงที่ไม่มีน้ำ นั่นไง เขียนได้อยู่ เขียนได้ ชื่ออะไรเขียนลงไปเลย อ่านว่าอะไรอ่ะ ชื่อหนูเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ อ่าน
มุกดิน
มุกดิน อ๋อ มุกดิน น้องมุกดิน
มุกลิน
มุกลิน อ๋อ น้องมุกลิน <laughs> พี่ก็อ่านผิด น้องมุกดิน <laughs> น้องมุดลิน โอ้โห เก่ง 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 นี่เขียนได้ ถ่ายรูปหรือยัง ฮะ ถ่ายเอารูปตัวเองอ่ะ นี่ นี่ ถ่ายเอา นี่ สวย ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเก็บเรือเนาะทุกคน ภาพกลางวันกับตอนหัวค่ำ ถ่ายรูปหรือยัง ถ่ายสองรูปพี่น้อง ฮะ มา เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ยืนสวยๆ ยืนสวยๆ นะ โอเค โอเค ค่ะ เดี๋ยวพี่ส่งให้แม่หนู <laughs> น้ำมันลงมากเลย นั่นอะไรอ่ะ ไม้ นี่ เขาทำเป็นหลุมลงใส่ปลา แต่เดี๋ยวน้องขวัญจะนั่งตรงนั้น ป๊าด ทุกคน งามแฮง งามมากๆ เลย สวยมากๆ ข้างหลังน้องขวัญ สวยจริงๆ ใผอยากมาก็มาได้ บรรยากาศดี สวย มาคุ้มมื้อนี้ มื้อนี้คุ้ม มื้อนี้ถือว่าคุ้ม เพราะว่าเห็นทั้งกลางวัน แล้วก็เห็นทั้งตอน 4 5 6 โมงเนาะ เห็นบรรยากาศงามๆ แบบนี้ ก็คือคุ้ม คุ้มค่าที่ได้มา ก็สมกับว่าเพิ่นล่ำลือกันเนาะว่า หาดนี่งาม หาดนี่แบบน่ามาเที่ยว น่ามาพักผ่อนจั่งซี้นะทุกคน โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องขวัญก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี